คราวนี้ เมื่อเรารู้ว่ากรุธรรมสำคัญแล้ว ก็ต้องมาศึกษากันหน่อยว่า เออ กรุธรรมคือศีลห้าเนี่ย มีรายละเอียดอย่างไร โดยย่อ ศีลเนี่ย ท่านกล่าวว่าเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง นี่พระองค์กล่าวอย่างนี้เลยนะ ถ้าไม่มีศีลปั๊บอย่างอื่นเนี่ยยาก กินเหล้าไป มือนึงก็ฆ่าสัตว์ไปโกงเข้าไปเจ้าชู้ไปโกหกหลอกลวงหมดเนี่ย นั่งสมาธิจะเข้าถึงธรรมไหม ไม่เข้า คนผิดศีลทุกข้อเนี่ย อยากจะคิดให้ทานไหม ไม่อยาก งั้นบุญกุศลอย่างอื่นเกิดยาก ท่านบอกศีลจึงเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย เป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง ฉะนั้นนรชน พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด เนี่ยเวลาพระให้ศีลตอนท้ายสุดที่กล่าวว่า ตัสมาสีลังวิโสทะเยเนี่ย ก็คือแปลว่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนรชนพึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด เรามาเรียน ว่าศีลห้าเป็นมาตรวัดความเป็นคนได้อย่างไร ศีลห้าเนี่ย จริงๆเกิดขึ้นมาพร้อมกับสามัญสำนึกของมนุษย์เลยนะว่า สิ่งใดควรทำและสิ่งใดควรเว้น พระพุทธเจ้าพระองค์เพียงแต่อธิบายให้เราทราบถึงหลักการในการรักษาศีล แต่ตัวศีลมีมาก่อนแล้ว อย่างกุรุธรรมที่กล่าวไว้เนี่ย นั่นคือเกิดในยุคที่พระพุทธเจ้ายังสร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วในยุคนั้นไม่มีพระพุทธศาสนานะ แต่เมื่อรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มนุษย์ควรทำ ก็ทุกคนก็จะรักษา คนดีก็จะรักษาศีลห้า พระพุทธเจ้าพระองค์บอกว่าขอให้เอาใจเขามาใส่ใจเราเท่านั้นเอง อะไรที่เราไม่อยากคนอื่นทำกับเรา เราก็ไม่ควรไปทำอย่างนั้นกับใคร เราอยากให้มีใครมาทำอันตรายมาฆ่าเรามาตีเราไหม ไม่อยาก เราก็ต้องไม่ทำอย่างนั้นกับใคร เราอยากให้ใครมาขโมยของเราไหม เราไม่อยาก เราก็ต้องไม่เอาของใคร เราอยากให้ใครมายุ่งกับครอบครัวของเราสมาชิกในครอบครัวเราไหม เราไม่อยาก เราก็ต้องไม่ไปเจ้าชู้กับใคร เราไม่อยากให้ใครมาโกหกหลอกลวงเรา เราก็ต้องไม่ไปโกหกหลอกลวงใคร เราไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาแบบเป็นคนเมาสเปะสปะคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็ อะไรแบบอ้วกมั่งอะไรมั่งเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นี่นะ เราก็อย่าไปเป็นอย่างนั้น ต้องรักษาสติเราให้ดี เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วเราก็จะรักษาศีลได้ คราวนี้มาดูศีลทั้งห้าข้อ เฉพาะในประเด็นสำคัญนะ จะรักษาศีลเราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ อันนี้ขาดไม่ขาด ตะกี้ที่ค้างไว้ว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโสเภณีรักษาศีลข้อสามได้ จะได้มาดูตรงนี้ด้วย เพราะมีองค์แห่งศีลอยู่ อย่างศีลข้อหนึ่งจะผิดศีลเนี่ย ต้อง ครบองค์ประกอบห้าอย่างขององค์แห่งศีล คือหนึ่งสัตว์นั้นมีชีวิต ถ้ามันตายแล้วเราไปฆ่ามันเนี่ย ศีลขาดไหม ไม่ขาดก็มันไม่มีชีวิตนี่ อันที่สองเราต้องรู้ด้วยว่าสัตว์นั้นมีชีวิต ถ้าเราไม่รู้นะ เช่นว่าอยู่ในคอห่านมีอะไรลอยๆอยู่ดำๆเราก็นึกว่าเป็นเศษผง จริงๆเป็นแมลงอยู่เนี่ย เรากดชักโครกปุ๊บ ฟึบเดียวลงไปข้างล่างเลย ถ้าเราไม่รู้จริงๆ ไม่ใช่แกล้งไม่รู้นะ ผงผงเนี่ย ถ้าแกล้งไม่รู้นี่ขาดนะ <laughs> ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ย ก็ไม่ขาด อันที่สามคือมีจิตคิดจะฆ่า ถ้าไม่ได้เจตนาเช่นเดินไปเนี่ย แล้วก็ไปเหยียบมดตาย เราไม่ได้เจตนาเลย อย่างนี้ศีลก็ยังไม่ขาด ข้อที่สี่พยายามฆ่า อย่างถ้าข้างนอกนะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันไม่มีปัญหา โอเค ครบหมด แต่ถ้าข้างนอกปั๊บเนี่ย ยุงมากัดปุ๊บเป็นไง มีชีวิตไหม มี รู้ไม่มีชีวิต รู้กำลังเจ็บ มีจิตคิดจะฆ่าไหม มีเหมือนกันแหละ <laughs> รีบไปนะ ก่อนที่จะเปลี่ยนใจ <laughs> แต่ถ้าแค่คิดเนี่ย ยังไม่ลงมือขาดได้ยัง ลงมือเพี้ยขาดไหม ยังไม่แน่ อยู่ที่ว่าฉมังหรือเปล่า <laughs> เพี้ยมันบินปลอไม่โดนมันหลบไปได้เนี่ย ยังไม่ขาด มันต้องข้อที่ห้าเนี่ย ถ้าเพี้ยเลือดแดงติดมือเลย คือสัตว์นั้นตายสมใจนึก ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยศีลก็ขาดทันที ถ้าเพี้ยไม่โดน ศีลไม่ขาด แต่มันมันชักพล่องแล้วนะ นี่มันยิ่งกว่ารู้ธรรมที่ว่ารังเกียจอีกนะเนี่ย <laughs> นี่มันเกินรังเกียจนั่นไปแล้วเนี่ย แล้วบางคนไม่ใช่แค่นั้นนะ เพี้ย ไม่โดน ทำไมเอ่ย ไล่ล่า <laughs> บังอาจหนีหรือไล่ล่าเนี่ย อย่างนี้ถ้าโดนปั๊บเนี่ย บาปหนักเลย บาปหนักกว่าปกติ เพราะอะไรเอ่ย ต้องมาดูว่าผิดศีลข้อหนึ่งเท่ากันเนี่ย จะบาปมากบาปน้อย ขึ้นกับอะไร อยากรู้ไหมเอ่ย ฆ่ามดกับฆ่าแมวบาปเท่ากันไหม ฆ่าแมวกับฆ่าช้างบาปเท่ากันหรือเปล่า นี่องค์ประกอบจะบาปมากบาปน้อยอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ฆ่าสัตว์ที่มีคุณมาก บาปมากกว่าฆ่าสัตว์ที่มีคุณน้อย เช่นฆ่าคน ก็บาปมากกว่าฆ่าสัตว์อื่น ฆ่าหมูช้างกวางเก้ง ฆ่าคนบาปกว่า สอง ขนาดร่างกาย ฆ่าสัตว์ใหญ่บาปมากกว่าฆ่าสัตว์เล็ก ฆ่าช้างกับฆ่ามดบาปไม่เท่ากัน ข้อสาม ขึ้นอยู่กับความพยายาม พยายามในการฆ่ามากบาปมากเนี่ยไล่ล่าเนี่ยบาป <laughs> อย่างหนักเลย ถ้าเกิดกึ่งกึ่งมาที่บอกเอ๊ะเจตนาไม่เจตนาเนี่ยก็ยังก้ำกึ่ง บาปก็ยังเบาบางแต่ถ้าเกิดว่าเจตนาแรงกล้าจริงๆเนี่ย วางแผนไว้ก่อนเตรียมการอย่างดีนะเชือด โชว์ถ่ายคลิปโชว์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วก็บาปมาก เจตนาแรงกล้า นี่ศีลข้อหนึ่ง มาดูศีลข้อสอง เว้นจากการเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้เรามักจะพูดย่อๆว่าลักทรัพย์ใช่ไหมแต่ความจริงคือของที่เขาไม่ได้ให้อ่ะ เจ้าของเขาไม่ได้ให้ องค์แห่งศีลมีห้าข้อเหมือนกัน คือหนึ่งของนั้นมีเจ้าของ สองเรารู้ได้ว่ามันมีเจ้าของ สาม มีจิตคิดจะลัก เจตนา สี่พยายามลัก ห้านำของนั้นมาได้ด้วยความพยายามนั้น สมมติว่าเป็นของคนอื่นเขานะวางไว้ถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะหยิบเขายืมมาใช้เช่นยางลบเนี่ยเออเราเขียนผิดเราไม่ติดยางลบมาของเพื่อนเนี่ยเออหยิบของเขามาลบหน่อยแล้วคืนเขานี่นะถ้าอย่างนี้เนี่ยถือว่าศีลยังไม่ขาด แต่ถ้าเกิดเป็นกรุธรรมอย่างกลุ่มนั้นสงสัยเนี่ยไม่สบายใจแน่แล้วนะเนี่ยยังไม่ได้ขอเขามาลบปุ๊บยางลบเขาสึกไปหน่อยนึงเนี่ยสงสัย เขาเปลือกไม่กี่เม็ดยังไม่สบายใจเลยเนี่ย แต่ว่าโดยรวมๆก็คือเราไม่ได้เจตนาจะลักเนี่ยแล้วก็เพื่อนฝูงกันรู้ว่าเจ้าของเขาก็เต็มใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังถือว่าโอเค แต่ ทำเหมือนกันทุกอย่างแต่ตั้งใจว่าหยิบแล้วจะเมมถ้าเกิดมีคนไหนคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยศีลขาดเลยนะ พฤติกรรมเหมือนกันเจตนาไม่เหมือนกันผลไม่เท่ากัน อยู่ที่ความคิดว่าคิดยังไง ถ้าคิดว่าหยิบมาปุ๊บเดี๋ยวจะวางคืน ไม่ขาด หยิบปุ๊บจะเมม พอคิดอย่างนั้นจับปั๊บขาดหรือยัง ยัง แต่พอเคลื่อนปุ๊บขาดเลย พอของนั้นเคลื่อนจากที่ปั๊บเนี่ยถือว่า นำของนั้นมาด้วยความพยายามนั้นแล้วต่อให้เคลื่อนปั๊บเจ้าของก็เห็นอ๋อขโมยแล้วก็วิ่งไล่กวดจับเนี่ย ขาดละ ไม่ใช่อยู่ที่ว่าสำเร็จไม่สำเร็จทันทีที่ทรัพย์นั้นเคลื่อนเนี่ยก็ถือว่าศีลขาด นี่อยู่ตรงนี้ ศีลข้อที่สองจะบาปมากบาปน้อยขึ้นอยู่กับสามอย่าง คือหนึ่งคุณค่าของทรัพย์นั้น ถ้าเกิดว่าขโมยข้าวเปลือกเม็ดหนึ่งกับขโมยข้าวสารหนึ่งคันสิบล้อ ขโมยข้าวสารสิบล้อคันหนึ่งเนี่ยนะก็บาปมากกว่า อันที่สองขึ้นอยู่กับคุณความดีของเจ้าของทรัพย์ ไปขโมยของผู้ที่มีคุณธรรมสูงบาปมาก เช่นว่าถ้าเกิดไป ขโมยของแม้แต่เพียงนิดเดียวนะ ของพระอรหันต์เนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ย โอ้โห บาปมหาศาลเลย ยิ่งกว่าไปขโมยเพชรนิลจินดาของโจรซะอีกเนี่ย ข้อที่สามคือความพยายามในการลัก ถ้าใช้ความพยายามมากเนี่ย ก็จะบาปมาก จะผิดศีลข้อสามผินกาเมเนี่ย องค์แห่งศีลมีสี่ข้อ คือหนึ่งคนที่ไปยุ่งด้วย เป็นบุคคลที่ไม่ควรล่วงละเมิด ใครเป็นคนไม่ควรล่วงละเมิด เดี๋ยวจะเฉลยต่อ อันที่สองคือเจตนาจะเสพเมถุนในบุคคลนั้น ถ้าไม่มีเจตนาเช่นว่ากำลังสลบอยู่แล้วมีใครมาทำอะไรปุ๊บเนี่ย อันนั้นก็ศีลไม่ขาด อันที่สามพยายามจะเสพ ข้อที่สี่คือยังอวัยวะให้จดกัน พอจดกันปั๊บศีลขาดเลย ทั้งหมดสี่ข้อ ศีลข้อสามจะบาปมากบาปน้อยขึ้นกับ หนึ่ง คุณความดีของผู้ถูกละเมิด เช่น มีคนคนหนึ่งไปข่มขืนพระนางอุบลวรรณาเถรีเนี่ย ท่านเห็นว่ามันเป็นจากวิบากกรรมในอดีตปุ๊บเนี่ย ท่านเอาใจเข้ากลางไม่ไปรับรู้ภายนอกด้วย พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บ คนคนนั้นเนี่ย ธรณีสูบเลย เพราะไปละเมิดกับพระอรหันต์ ข้อที่สองคือความแรงของกิเลส คือถ้ามีความแรงกล้าในการที่จะไปทำเนี่ย เหมือนกับคนที่เหมือนกับสมยอมไงก็ศีลขาดนะ ถ้าเป็นบุคคลต้องห้ามเนี่ย แม้จะรู้เห็นเป็นใจก็ศีลขาดเหมือนกัน แต่ว่าบาปก็ยังระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเขาไม่รู้เห็นเป็นใจโดยไปข่มขืนเขาเนี่ย ความแรงกิเลสเยอะ บาปมาก ยิ่งข่มขืนแล้วฆ่าอีกนะ จะปิดปากเนี่ย โอ้ยิ่งบาปกันไปใหญ่เลยเนี่ย และข้อสามคือความพยายามในการประพฤติผิดในกามนั้น ยิ่งใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ บาปก็ยิ่งมากไปตามส่วน มาดูแล้วบุคคลต้องห้ามฝ่ายชายฝ่ายหญิงเป็นยังไง มาดูฝ่ายชายก่อนนะว่าหญิงต้องห้ามของชายคือใคร มีสามกลุ่ม คือหนึ่ง ภรรยาผู้อื่นเนี่ยยุ่งไม่ได้เลย ผิดศีลกาเมทันที อันที่สองคือหญิงที่อยู่ในพิทักษ์ของท่าน เช่นว่ามีพ่อแม่ดูแลรักษาอยู่ มีพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว มีลุงป้าน้าอา มีพี่มีน้อง มีญาติ มีคนรู้จัก มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีใครก็ตาม ที่เขาดูแลอยู่เนี่ย เป็นหญิงที่อยู่ในพิทักษ์ของท่าน ไปยุ่งไม่ได้ ยุ่งแล้วคนพิทักษ์เขาก็เสียใจใช่ไหม ข้อที่สามคือหญิงที่จารีตห้าม ได้แก่เป็นเทือกเถาเหล่ากอตัวเอง คือเป็นเป็นญาติสนิทเนี่ย เทือกเถาคือญาติผู้ใหญ่ เหล่ากอคือญาติผู้น้อย อายุน้อยเบื้องล่างตัวเองเนี่ยลูกหลานเหลนอะไรนี้เป็นต้นเนี่ย หรือนักบวช หญิงนักบวชเนี่ย แม่ชีอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่ได้ ส่วนของหญิงชายต้องห้ามมีสองกลุ่มนะ คือหนึ่งชายที่มีภรรยาแล้วไปยุ่งด้วยไม่ได้ยุ่งปั๊บผิดศีลกาเมสองคือชายที่จารีตห้ามก็คล้ายๆกรณีของผู้ชายที่หญิงต้องห้ามคือเป็นเทือกเถาเหล่ากอเป็นญาติสนิทเนี่ยแล้วก็เป็นนักบวชอันนี้ไปยุ่งไม่ได้เห็นตะกี้มาย้อนมาที่ว่าแล้วนางวรรณทาสีเนี่ยเป็นโสเภณีทำไมถึงรักษาศีลได้เพราะจะไม่ยุ่งกับชายต้องห้ามไงต้องเป็นชายโสดเท่านั้นพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็เลยรอดตัวแม้จะเป็นหญิงโสเภณีแต่ก็ยังมีศีลข้อสามได้เป็นอย่างนั้นเคลียร์ไหมจ๊ะเข้าใจนะอืม <laughs> อ่ามาดูข้อสี่มั่งข้อสี่เว้นจากการพูดเท็จองค์แห่งศีลมีสี่ข้อหนึ่งเป็นเรื่องไม่จริงสองเจตนาพูดให้ผิดจากความจริงบางทีถ้าเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยแต่เราไม่รู้นะเราไม่ได้เจตนาฟังเข้ามาเรานึกว่าจริงก็เลยพูดต่อไปศีลยังไม่ขาดแต่มีวิบากนะยุคนี้บางทีไม่ได้พูดเฉยๆเขาส่งอะไรมาส่งข้อความส่งภาพส่งอะไรมา forward ต่อไปปุ๊บเสร็จเลยแชร์ต่อก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆเสร็จนี่คือเป็นวิบากกรรมแต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยศีลข้อสี่ยังไม่ถึงกับขาดแต่วิบากกรรมมีไหมมีข้อที่สามคือพูดคำนั้นออกไปทั้งพูดทั้งส่งภาพเสียงทุกอย่างข้อที่สี่คือผู้ฟังเข้าใจความหมายเราพูดเรื่องไม่จริงภาษาฝรั่งเศสคนฟังฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ยังรอดตัวศีลยังไม่ขาดแต่วิบากกรรมมีนะเพราะเจตนานะมันเกิดแล้วเนี่ยวิบากกรรมมีแต่ว่าศีลยังไม่ขาดถ้าเขาฟังแล้วรู้เรื่องปั๊บศีลขาดศีลข้อสี่จะบาปมากบาปน้อยก็ขึ้นกับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโกหกนั้นเนี่ยมากแค่ไหนถ้าสร้างความเสียหายมากบาปมากคุณความดีของผู้ที่ถูกละเมิดถ้าเป็นผู้มีคุณธรรมสูงนะแล้วไปละเมิดท่านเนี่ยบาปเยอะและศีลข้อสี่โดยย่อคือเรื่องไม่จริงแต่ว่าขยายออกไปปั๊บเนี่ยมันก็คือมิจฉาวาจาสี่อย่างนั่นเองนอกจากเรื่องไม่จริงแล้วเนี่ยเรื่องคำหยาบด้วยใช่ไหมพูดส่อเสียดด้วยเพ้อเจ้อด้วยเนี่ยงั้นการไปใช้คำหยาบคายกล่าวหาว่าร้ายบุคคลผู้มีคุณธรรมสูงเนี่ยคนที่ไปพูดไปว่านี่นะโอ้โหน่ากลัวมากมหานรกขุมสี่เราเคยเห็นภาพใช่ไหมเอ่ยโอ้โหสารพัดเนี่ยน่ากลัวจริงๆนึกถึงคำที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ว่า ตราบเท่าที่บาปยังไม่ให้ผล คนพาลสำคัญบาปเหมือนน้ำผึ้ง ได้ทำไปรู้สึกมันสะใจมันมันมันสนุกเนี่ย ฉันเก่งฉันว่าคนนั้นได้ว่าคนนี้ได้ แต่บาปส่งผลเมื่อใด คนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เมื่อนั้น โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่น่าเลยเราเนี่ย พ้นจากกรรมนี้เมื่อไหร่มาเกิดเป็นคนใหม่จะไม่ทำอีกเลย จะทำความดีอย่างเดียวทุกอย่างเต็มที่เลย เกิดมาลืม ไปทำอีกไปเจออีกแล้ว ชั่วช้าฉับ ชั่วช้าฉับ ชั่วช้าฉับเข้าไปเนี่ย แล้วก็ลองบอกเราเนาะเราไม่น่าเลยเนี่ย นี่จะเป็นอย่างนี้ จะบาปมากบาปน้อยก็ข้อที่สาม คือผู้พูดเป็นใครด้วย สังเกตนะ ถ้าคฤหัสถ์โกหกเนี่ย บาปน้อยกว่าบรรพชิต เพราะถือว่าเมื่อเป็นบรรพชิตเนี่ย ต้องมีศีลมากกว่า หากไปทำผิดศีลเข้าบาปกว่า นี่เป็นอย่างนี้ด้วย มาศีลข้อห้า เว้นจากการดื่มน้ำเมา องค์แห่งศีลสี่ข้อ คือหนึ่ง ของนั้นทำให้มึนเมา เพราะฉะนั้นไม่เฉพาะน้ำอ่ะ เดี๋ยวนี้เป็นเม็ดก็มีนี่ใช่ไหม มีทุกรูปแบบ ทั้งสุรายาเสพติด ยาดองอะไรต่างๆสารพัดอย่าง บางคนเออผมพูดถึงยาดองนะ มันก็มีส่วนผสมของเหล้า โดยเฉพาะถ้าพวกยาธาตุเนี่ย ที่จะมาช่วยเกี่ยวเรื่องระบบการย่อย บางทีท้องอืดท้องเฟ้อมันอึดอัดมันมวนท้อง ถ้ามียาธาตุเข้าไปปั๊บมันก็คลายได้ พวกนี้ก็มักจะมีแอลกอฮอล์อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่เปอร์เซ็นต์ บ้าง เหมือนกับถ้าเทียบก็พอๆกับเบียร์อ่อนๆเนี่ย ถามว่าแล้วดื่มยาธาตุเข้าไปเนี่ยผิดศีลไหม ตอบว่ามีทั้งผิดและไม่ผิด คือถ้าป่วยแล้วดื่มเพื่อรักษาไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าติดเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปปฏิบัติธรรมรักษาศีลแปด บางทีสมัยก่อนมีพิทักษ์ป่า อยู่เฝ้าป่าเนี่ยจะเป็นแบบติดเหล้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน พอมาถึงวัดปั๊บรักษาศีลแปด ไม่ใช่ศีลห้าธรรมดาศีลแปดเลยนะ ศีลข้ออื่นพอสู้ อดข้าวเย็นพอสู้ แต่ว่าโอ้ยมันกระวนกระวายติดเหล้า ผลคือเจอทางออกยาธาตุ <laughs> บอกเอ๊ะทำไมยาธาตุมันหมดเร็ว <laughs> ปกติคนกินยาธาตุเป็นยาเนี่ยมันก็แค่อึกนึงใช่ไหมจ๊ะ นี่เล่นทีละขวดนึง <laughs> บางทีรวดสองขวด เออ เรียกว่าเอาแบบควบเลยเนี่ย ถ้าอย่างนี้ศีลขาด ถ้าดื่มโดยเจตนาว่ามันเป็นน้ำเมา ศีลขาด ถ้าดื่มเพราะจะเป็นยารักษาศีลไม่ขาด อยู่ที่เจตนาในการดื่มกิน ข้อที่สาม ดื่มกินสิ่งนั้นจะดื่มจะสูดหรือว่าจะฉีดจะยังไงก็แล้วแต่ให้มันเข้าตัวเนี่ย แล้วก็ข้อสี่คือของนั้นล่วงลำคอถ้าเป็นของดื่มก็คือมันล่วงลำคอไปถ้าเข้าปากอมแล้วอุ๊ยตายจริงนึกได้เดี๋ยวศีลขาดไปบ้วนเรียกว่าบ้วนแปรงฟันใหญ่เลยไม่ให้เล็ดลอดไปแม้แต่หยดเดียวเนี่ยถ้าอย่างนี้ยังพอรอดตัวแต่มันฉิวเฉียดเต็มทีอย่าทำนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดล่วงลำคอเมื่อไหร่ปั๊บศีลขาดทันที ถ้าเป็นรูปแบบอื่นคือสิ่งนั้นเข้าตัวเมื่อไหร่ปั๊บศีลก็ขาดทันที ศีลข้อห้าจะบาปมากบาปน้อยก็ขึ้นกับว่า ความอยากในการดื่มน้ำเมานั้น อยากมากไหมถ้าอยากมากเนี่ย บาปเยอะ สองดื่มเยอะหรือเปล่า ดื่มเยอะก็บาปเยอะ สามคือ ผลจากการกระทำผิดพลาดที่เกิดจากการดื่ม ถ้าดื่มเสร็จเรียบร้อยเมาก็นอนอยู่บ้านนะอันนี้ก็ยังบาปแต่ว่ายังน้อยหน่อย ถ้าอยู่ข้างนอกเมาแล้วอาละวาดเลยเนี่ย บาปเยอะ นี้คือเรื่องของศีลห้าโดยย่อเพราะบางทีเรารู้ศีลแต่ไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงใช่ไหมอันไหนบาปมากบาปน้อยอันไหนขาดไม่ขาดวันนี้จึงมาทบทวน แล้วก็ ท่านบอกว่ากลิ่นอะไรเอ่ยหอมฟุ้งทวนลมได้ กลิ่นดอกไม้กลิ่นอย่างอื่นหอมทวนลมไม่ได้มันต้องไปตามลม มีแต่กลิ่นศีลเนี่ยหอมหวนทวนลมได้ รักษาศีลดีกลิ่นศีลกระจายไปทุกที่ เทวดายังถึงเลย ปกติเทวดาจะไม่เข้าใกล้มนุษย์เพราะเข้าใกล้มนุษย์จะเหม็น ตัวคนเรานี่เหม็นนะไม่เชื่อเราไม่อาบน้ำสามวันสิ ไปเดินถึงใครปั๊บเขา <coughs> มันเหม็น ยิ่งเทวดาเขาเจอแต่ของประณีตของหอมๆอ่ะ มาถึงมนุษย์ปั๊บเขาเหม็นเหมือนซากศพเลยนะงั้นเทวดาไม่จำเป็นจะไม่มา ยกเว้นคนมีศีล ถ้ามีศีลปั๊บกลิ่นตัวเปลี่ยนหอม เทวดามาลงรักษา ผู้ที่มีศีลเนี่ยเราจะทำอะไรปั๊บเทวดาตามคุ้มครอง เพราะคุ้มครองแล้วเราทำความดีเขาจะได้ได้บุญด้วยเรารักษาศีลเขาก็ได้บุญด้วย กลิ่นศีลหอมฟุ้งทวนลมได้ แล้วเราจำได้ไหมเวลาพระให้ศีลพอรับศีลห้าข้อครบปั๊บท่านก็จะบอกว่า สีเลนะสุขติงยันติ แปลว่าศีลนำมาซึ่งความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลนำมาซึ่งพระนิพพานเลยนะ งั้นอานิสงส์ศีลไม่ใช่เล็กๆน้อยๆได้ทั้งความสุขโภคทรัพย์ความร่ำรวย แล้วยังนำมาซึ่งพระนิพพานด้วย เราทุกคนจึงควรควรไหมจ๊ะ ควรรักษาศีลอย่างยิ่งเลย ขอให้ รักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เลยนะจ๊ะ แม้แต่เล็กๆน้อยๆ เอาเรียกว่าไม่น้อยหน้า ชาวกุรุที่รักษากุรุธรรมดีไหม นิดหนึ่งก็รู้สึกว่าโอ้ยไม่ได้ไม่สบายใจอะไรข้าวเปลือกตั้งสองเม็ดอะไรเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยนะ ต้องขนาดนั้น เออ ศีลเราให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แล้วจะได้เป็นพื้นฐานตลอดไป เสร็จแล้วไปชวนหมู่ญาติมิตรทั้งหลาย ให้มารักษาศีลให้เยอะเถิด ประเทศไทยของเราเองฝนฟ้าจะได้ตกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองจะได้สงบร่มเย็น แล้วขยายกว้างออกไป โลกของเราจะได้สงบร่มเย็น เจริญพร